ก็เตรียมงาน ให้ดี เรื่องสิ่งแวดล้อม มันก็จัดสรร ให้ดีแล้วไม่มี เสียงรบกวน ไม่มีแมลงไม่มียุงรบกวน อากาศก็เย็นสบาย ว่าสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการภาวนา ก็ ในสภาพที่ ดีทีเดียว ส่วนตัวเรา ต้องเตรียม ทั้งกายทั้งใจ เหมือนเรากำลังจะออกเดินทาง ส่วนกายสำคัญที่อิริยาบถ เรื่องของอิริยาบถ ก็ไม่มี อะไรมากเรื่องการวางขาวางมือ ก็ตามอัธยาศัยอย่างไรก็ได้ให้มันสบายมัน แต่ กายส่วนที่มีผลต่อการเจริญสติอย่างเห็นได้ชัด คือกระดูกสันหลัง มันจึง สำคัญมากที่เรารักษาอิริยาบถ ขัดสมาธิด้วยการ นั่งตัวตรงแต่ไม่เกร็ง ในระหว่างการภาวนาได้เช็คเป็นระยะระยะ ยิ่งถ้าเรา มีกำลังมีปัญหาเรื่องความง่วงเหงาหานอน ก็ควรจะกลับมาดูอิริยาบถ เป็นระยะระยะ ถ้าง่วงมากเราก็ไม่จำเป็นต้องหลับตาลืมตามองข้างหน้า แต่อย่าเพ่ง ให้ตา วางตาแบบ สบายๆส่วนการเตรียมจิตใจ จุดเริ่มต้นคือฉันทะ ความพอใจในงาน ความอยากที่เป็นกุศลคืออยากทำ แต่ความอยากที่เป็นอกุศลเป็นกิเลสคืออยากได้ผลของการกระทำแต่ถ้าเราอยากทำ อันนั้นไม่เป็นพิษเป็นภัย ควรจะมี นั้นถ้าเรารู้สึกพร้อมเลยอยากทำ ก็ทำไปเลยแต่ถ้ายังไม่พร้อมยังมีอะไรแบบ ดื้อๆอยู่ในใจ ยังไม่พร้อม ต้องคุยกับตัวเองนิดหน่อย ให้เหตุผล ว่าการภาวนา จะทำให้ความทุกข์ในชีวิต ลดน้อยลงอย่างไร การภาวนาจะทำให้เรา ชีวิตของเราจะดีขึ้น อย่างไรบ้าง เมื่อจิตยอมและอยากทำละ เราก็เริ่ม ทีนี้ในการ ภาวนา ถ้าเรา สร้างความรู้สึกที่ดีไว้กับงานตั้งแต่ต้น จิตจะหลุดน้อยลง เพราะที่จิตมันหลุดไปเผลอไป ก็เพราะว่าเบื่อ ในงาน อยากมีอะไรดีกว่าอยากมีอะไร สนุกกว่า อยากมีเรื่องมีราว อะไรก็ได้ อยู่ในใจ แต่เราสร้างความ สันโดษคือความพอใจ กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก การเผลอก็จะน้อยลง เรื่องการดูลมหายใจ เราต้องพิถีพิถันพอสมควรนะ ต้องมีความ ละเอียดอ่อนในการกำหนด ต้องทุก วินาทีของทุกลมหายใจ ต่อเนื่อง ฉะนั้นเราไม่ลืมลมหายใจเข้าแม้แต่วินาที และส่วนหนึ่งของวินาที ไม่ลืมลมหายใจ แม้แต่หนึ่งวินาทีของลมหายใจ เรียกว่ามีสติ มีลมหายใจเป็นเครื่องระลึก เราอยู่กับ ลมหายใจโดยสติ โดยสัมปชัญญะ คือความรู้ตัว ตื่นรู้อยู่ ในปัจจุบัน และมีความเพียรความพยายามที่เหมาะสมที่พอดี คือการภาวนา เราจะมองเป็นการแก้ปัญหา ในจิตใจ ก็ได้ ดังนั้นความเพียรความพยายาม ที่เรียกว่าอาตาปีคือความเพียร ที่พอดีกับการแก้ปัญหาที่กำลังปรากฏอยู่ เรื่องความฟุ้งซ่าน อย่า พยายามไล่ออกจากจิตไล่ออกจากสมองมันจะไม่ได้ผล แล้วจะคับข้องใจ แต่เมื่อเรารู้ว่าจิตฟุ้งซ่านแล้วก็ตั้งสติรู้การฟุ้งซ่าน โดยไม่เข้าไปยุ่งกับมันไม่ไปเพลินกับมันไปหลงกับมัน แต่ว่าตั้งสติขึ้นมาเป็นผู้สังเกตการว่า จะ ฟุ้งซ่านไปถึงไหน ถ้าเราตั้งตัวสติ ขึ้นมา ตรงนี้ ไม่ยินดีในความฟุ้งซ่าน ไม่ยินร้าย แต่รู้รู้รู้ มันจะดับของมันเอง ไม่ต้องทำอะไรกับมัน วิธีหนึ่ง ก็นึกเหมือนความคิด ที่กำลังปรากฏอยู่ เหมือนเป็นตัวหนังสือในผิวน้ำ เมื่อเราจินตนาการอย่างนี้ คำพูดก็ละลายของมันเอง ละลายโดยไม่ต้องตั้งใจ แต่ด้วยสัญญาได้ตัวหนังสืออยู่ในผิวน้ำก็ละลาย ความคิด ก็ละลายได้ การทำสมาธิไม่ใช่การใช้เทคนิค อย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะได้ความสงบ แต่เป็นการใช้เทคนิค เพื่อเปิดเผย ความไม่สงบอยู่ในใจ เพราะต้องไม่มีการบายพาสไม่มีการเลี่ยงกิเลส เหล่านี้ แต่เมื่อเราพยายามอยู่กับลมหายใจกิเลสต่างๆ ก็ยอมปรากฏให้เราเห็นให้เราได้เรียนรู้ ให้ฝึกในการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นต่อไป ฝึกในการปล่อยวางเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว นี่เมื่อเรากำหนดลมหายใจ ลมหายใจ เป็นตัวแทนของกาย นั้นสติ ประเภทที่เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในกรณีของอานาปานสติหมายถึงลมหายใจนั่นเอง รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก อันนั้นก็คือการรู้กาย รู้กายในกาย ทีนี้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ต้องมีเวทนา ข้อใดข้อหนึ่ง อยู่เสมอ เวทนามีสามประเภทคือสุข ทุกข์กับเฉยเฉยคือไม่ทุกข์ไม่สุข หลังๆในการแปลเวทนา เป็นภาษาอังกฤษ เราจะนิยมแปลเป็นโทนไม่ได้แปลว่า feeling เป็นโทนของ experience โทนมีสามโทน สุขทุกข์กับเฉยเฉย นั้นเราดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก งั้นรู้ลมก็คือรู้กาย รู้โทน ในเวลานั้น ว่าสุขทุกข์เฉยๆก็คือรู้เวทนา จิตเป็นผู้กำหนดหรือว่าจิตรู้สึก มันหนักมันเบามัน ดื้อมันเชื่อฟัง สภาวะจิต สภาวะของผู้ภาวนา เราก็รู้ถ้าทำเป็นจิตตานุปัสสนา นี่ในการภาวนาเราก็เจอกิเลสพวกโพชฌงค์และ ที่เรียกว่านิวรณ์และกุศลธรรม จะเริ่มปรากฏ โดยเฉพาะในหมวดที่เรียกว่าโพชฌงค์ ในการรู้เท่าทันนิวรณ์ กิเลสต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการภาวนา การฝึกในการป้องกันปล่อยวาง ในการปลูกฝังและการพัฒนาโพชฌงค์ นี่ก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน และในการเจริญอานาปานสติ เราก็ได้เจริญสติปัฏฐาน สี่พร้อมกัน คือรู้กาย คือลมหายใจ รู้โทนที่เกิดพร้อมกับ การรู้ลมหายใจ รู้จิตสภาวะธรรมสภาวะ จิต ซึ่งเป็นผู้กำหนด ลมหายใจ แต่รู้กิเลสและรู้กุศลธรรม ที่เกิดขึ้นระหว่างการดูกับดูลมหายใจ นั้นลมหายใจเข้าให้รู้ให้ตื่นอยู่กับลมหายใจเข้า ให้รู้ให้ตื่น อยู่กับลมหายใจออก ถ้าเรารู้ตื่น ตื่นรู้ ต่อเนื่อง ความเบิกบานก็จะเกิดขึ้นในจิต ในใจของเรา